เช้าตรู่วันหนึ่ง ไงอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
โอ้ย
พี่ฮีซึงรู้สึกงัวเงียเพราะตื่นแต่เช้า เขาเลยเดินไปที่ห้องครัว ง่วงจังเลยโอ๊ยอะไรเข้าตา สวัสดีครับ ผมฮีซึงนะครับ ผมเพิ่งจะตื่นนอน เมื่อตะกี้นี่เองอ่ะก็เลยยังง่วงอยู่เลย ผมต้องอัด vlog อะสิวันเนี้ยแต่ว่าจะเป็นการอัด vlog ที่จะเป็นการถ่ายวิดีโอ เป็นการอยู่หอทั้งวันของผมที่สุดจะน่าเบื่อ ผมต้องอยู่หอทั้งวันเลยล่ะครับ ยังไงก็ตามตอนเช้าผมขอกินวิตามินรวมก่อนนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานกินไป2 เม็ดนี่เป็นวิตามินรวมที่แม่ผมให้มา นี่นะครับ2 เม็ด รู้สึกสดชื่นจังเลย โอ้เอาละเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดห้องก่อนนะครับ ขณะนี้พี่ฮีซึงได้ทำความสะอาดห้องอย่างขยันขันแข็ง โอ้ยแย่แล้วล่ะครับ ผมทำหูฟังหายอ่ะแต่ว่ามันไปอยู่ใต้กองเสื้อผ้าครับโอ้ย อะไรกันเนี่ยโถ่ เอาปิดไฟก่อนแล้วกัน เปิดผ้าม่าน ฮัลโหล เอาว่าไงจองวอน ฉันเพิ่งทำความสะอาดหอเสร็จเนี่ย
พี่ฮีซึงโทรไปโม้เรื่องห้องรกของตัวเองให้จองวอนฟัง
<laughs> ฉันเก็บห้องนั่งเล่นทั้งหมดเองเลยแล้วนะ อ๋อใช่ ห้องนั่งเล่นของฉันเองแหละ ตอนนี้เปิดมานานแล้วก็นั่งพักอยู่ ฉันว่าทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆแล้วนะจองวอน น่าจะเล่นเกมแล้วก็หาอะไรกินด้วย นายจะไปไหนแล้วนั่นน่ะ ฮะ อ๋อ โอเค โอเค <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว EN-LoG พี่ฮีซึงภูมิใจเสนอหนึ่งวันในหอพักกับพี่ฮีซึง JPK ให้เสียงภาษาไทย ขณะนี้พี่ฮีซึงได้กลับมาที่หอพักเนื่องจากไปช้อปปิ้งมา กาแฟหนึ่งแก้ว <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะครับ นี่คือโน้ตบุ๊กของผมนะครับ พี่ฮีซึงเวลาอยู่หอพักมักจะเปิดด้วยการเล่นเกม Card Rider เป็นอันดับแรก ถือว่าเป็นเกมในการ warm up พี่ฮีซึงจดจ่อกับการเล่นเกมเป็นอย่างมาก อ๋อผมซื้ออันนี้มากินตอนเล่นเกมด้วยนะครับ ขนมกับน้ำสองสิ่งนี้ทำให้พี่ฮีซึงมี passion ในการเล่นเกม โอ้แกะยากจังอ่ะ แกะยากจังเลย โอ้ อ๋อนี่ไง เฮ้ย พอได้ฟังเพลงนี้ผมนึกถึงคุณคนนั้นเลยแฮะ เมื่อวันก่อนน่ะ คนที่เราแอบชอบ เฮ้ย ว่าจะเล่นฟีฟ่าสักหน่อยแต่เกมอัปเดตเฉยเลย ไม่อยากจะเชื่อ ความจริงเวลาแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แค่นั่งเหม่อๆไปเรื่อยๆ โอ้ระหว่างนี้ไม่มีอะไรทำผมจะหาเพื่อนคุยก่อนแล้วกันนะครับ โทรหาเจ๊กแล้วกัน
สวัสดีครับพี่ฮีซึง
ฮัลโหล
ครับ
เฮ้ยนายอยู่ไหนอะ
ผมอยู่เล้าครับ
แล้วนายนอนอยู่เหรอเจ๊ก
ใช่ครับ
โอ้นายทำอะไรอยู่อะ
ไม่มีอะไรให้ทำเลยครับพี่
<laughs> ตอนนี้ฉันถ่าย vlog อยู่นะเจ๊ก
เอาเหรอพี่
ใช่ฉันแค่โทรมาถามว่านายทำอะไรอยู่
เอาเมื่อกี้ผมนอนอยู่ครับพี่
อ๋องั้นเหรอ นายจะกลับไปนอนไหมอะ
ครับ
อยู่กับใครอะ
ไม่มีใครอยู่กับผมสักคนเลยพี่
มันไม่มี staff หรือ member เหรอนายอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่มี ใช่ครับไม่มีเลยครับ
โอเคฝันดีนะ
ขอให้สนุกกับการถ่าย vlog นะพี่ฮีซึง
จุ๊บจุ๊บ
ครับฝันดีเช่นกันครับจุ๊บจุ๊บ
<laughs> สายเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึง3 นาทีด้วยซ้ำครับ <laughs> จริงๆแล้ว member ทุกคนสนิทกันมากเลยนะ จริงๆผมจะบอกว่าจริงๆแล้วนิกกี้เนี่ยเพิ่งส่งข้อความว่าจะเข้ามาหาผมที่หอพักนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะถ่ายตัวเองตอนเล่นเกมฟุตบอลนะแต่ฟีฟ่าเนี่ยสิดันเล่นไม่ได้เฉยเลยต้องมาเล่นเกมแนวนี้แทน
เฮ้ยทำไมตื่นเต้นจังเนี่ย
พี่ฮีซึงเกิดความประหม่าเพราะมีกล้องแน่ๆเลยล่ะ
หรือว่าเพราะ
Nice เยี่ยม เฮ้ยนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลยดึงไว้ดึงไว้ <laughs> เฮ้ยเอาสิ คะแนนเต็มเหรอ อ๋อเป็นไปไม่ได้ว่าสุดอะไรกันเนี่ย นั่นแหละสวย
พี่ซึงบ่นใส่ผู้เล่นคนอื่น
โอ้โห โอ้ตกใจหมดเลยช่วยฉันด้วยอย่านะนี่เมื่อกี้สุดยอดไปเลยอะไรกันเนี่ย triple kill <laughs> ผม kill ไป23จาก40 kill พระเจ้าบอกว่าปล่อยไปไม่ได้ยังไงเล่าเฮ้ยขอให้มีความสุขนะจีจี bye ละขนาดนี้คงไม่ได้สุดเลนกลางแล้วละมั้ง ไปจบเกม โอ้โห nice
ระดับแรงในเกมฮ่าฮ่าฮ่า
จริงๆผมไม่ได้ขิงนะครับตัวแรงของผมสูงเกินไปเลยนะครับ <laughs> เอาพูดจริงนี่เป็นคะแนนเฉลี่ยจริงๆนะคะแนนเฉลี่ยในครั้งนี้แต่ละแมตช์นั้นที่ได้รับผมได้ S เลยล่ะนะครับ แปลว่าผมเล่นในระดับเทพเลยล่ะนี่สิครับดูสิกราฟนี้จะเป็นตัวบ่งบอกนะผมจะอธิบายให้ฟัง <laughs> จากนั้นผมอยู่ในระดับเทพเลยล่ะเนี่ยนี่คือผมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนี่คือผมแปลว่าผมโจมตีมากที่สุดเป็นอันดับ2จากผู้เล่นทั้ง2ทีมเลยโอ้โห นี่ผมจะกินรามยอนเป็นอาหารกลางวัน แล้วพอนิกิมาถึงเราก็จะเล่นเกมนี้ด้วยกัน ผมก็จะไปถ่ายรายการต่อ <laughs> นั่นแหละเยี่ยมเลย
จาจังรามยอน สแปม
เฮ้ย ผมทำสแปมตกนะครับ <laughs> ร้อนจังเลยอะ ที่ผมเปลี่ยนชุดเพราะว่ามันร้อนนะครับ ไงนิกิ นิกิเหรอ จาจังรามยอนเสร็จเรียบร้อย นิกิมาถึงแล้ว
ขอบคุณสำหรับอาหารนะฮีซึง
ขอบคุณครับ เอาละตอนนี้เป็นการล่อหน้าล่อตาเอนจินด้วยการกินรามยอนของเรากับนิกิ <laughs> อร่อยมากเลยเนาะ
ม็อกบังละ อร่อยดีจัง
อร่อยใช่ไหม
ผมว่าน้ำหนักผมขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้เอาแต่กินอย่างเดียว
โอ้นั่นสิเนาะรู้สึกฉันด้วยฮะชักหลังนี่ฉันรู้สึกน้ำหนักจะขึ้นสัก2 โลได้นะนิกิ อ๋อพักหลังนี่ต้องออกกำลังกายหน่อยซะแล้วสิ
นี่ ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ อร่อยมากอะ
โอเคโอ้
อันนี้ฉันเอาไอติมมาแต่ขอชั่งน้ำหนักก่อนนะ
เอาไอติมมาแต่ขอชั่งน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่หรอนิกิ
นะ 63 กิโล
เอาเมื่อก่อนอ่ะ
60 กิโล
<laughs>
หัวเราะอะไรมันน่าข้ามตรงไหนเหรอ
เออฉันรู้สึกว่าชุดนี้เข้ากับฉันดีจังอ่ะ รู้สึกว่าเป็นคุณพ่อเลยนะนิกิฮะเป็นคุณพ่อฮีซึง ขอบคุณสำหรับอาหารครับ <laughs> ไปละ
ฉันว่าเก็บโต๊ะเก็บจานเราไปเล่นฟีฟ่ากันดีกว่านะฮีซึง
ครับพบกับแชมเปี้ยนลีก
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคุณพี่โอ้ขอเล่นเกมนี้หน่อยละ
ซ้ายยิงประตูไปแล้วครับเตะซ้ายเตะขวาไปนะครับบอลลูกบอลไปหัวไปลอยไปที่หัวใครก็ไม่รู้นะครับคนดูมันหา
แม่
nice
ไม่มันน่าเข้าเลยล่ะ
เข้าไป
ไม่ควรจะเข้าแบบนั้นสิแม่โอ้ยโอเคนี่เมื่อกี้ใช้ได้เลยนะ คุณพี่
<laughs>
ขอโทษพี่ฮีซึงทำอะไรเนี่ยมันไม่เท่เลยนะพี่ฮีซึง
รู้สึกว่าฉันจะดวงไม่ดีเท่าไหร่แฮะฉันจะแพ้
ไหน โอ้โห
แพ้ราบคาบจนได้
โอ้โหยาฮือฮาฮือ
ฉันแพ้ ถึงจะแพ้แต่ก็เสมออยู่ดีอะนะนิกิ
ใช่ไง
นายเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ไปได้นะนิกิ เย้
ฉันเล่นไม่ดีเลย
วู้ EN-LOG ของพี่ฮีซึง สวัสดีครับผมก็สุดหล่อชื่อฮีซึงคนเดิมนะครับตอนนี้ผมกำลังจะไปถ่าย V Live กันนะครับอ๋อวันนี้เป็นวันเกิดของซอนอูนี่นาโอ้ยเราต้องไปแสดงความยินดีกับเขาซะด้วยละจริงๆวันนี้เป็นวันทำงานแต่จริงๆค่อนข้างว่างนะครับเหมือนได้รับวันหยุดมาอีกวันเลยจริงๆผมก็เลยเลือกจะถ่าย vlog วันนี้ผมคิดว่าจะรวบรวมทุกอย่างไว้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผม แล้วก็จะใส่ไว้ใน vlog หวังว่าเอนจินทุกคนจะชอบกันนะครับ เอาละหวังว่าในอนาคตผมจะได้ทำ vlog บ่อยขึ้นแล้วก็ผมจะมีช่วงเวลาพักที่มากขึ้นก็จะทำงานให้หนักขึ้นด้วยทั้งในฐานะฮีซึง ENHYPEN แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานการเดบิวต์ล่าสุดที่ญี่ปุ่นนะครับเราจะออกอัลบั้มเพลงใหม่ด้วยไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายเจอกันนะ EN-LoG ของพี่ฮีซึง